ข้าเองก็อยากจะลองชิมดูสักครั้งเหมือนกัน ใช่ใช่ อยากกินพวกเดียวกันนะยะ จะไม่ต้องมาเอะอะเขาเลย เป็นวัวที่ประหลาดจริงนะเจ้าคะ ว่าแต่ได้เบาะแสอะไรกับท่านฮิโกะบ้างล่ะ ขอรับ จมูกข้าบอกว่าท่านฮิโกะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ จริงเหรอ ขอรับแต่มันมีกลิ่นปะปนมาอยู่ด้วยนะขอรับ มันเป็นกลิ่นปะปนของคนจากสวรรค์นะครับ คนจากสวรรค์ แถมกลิ่นคุ้นๆซะด้วย เหมือนดั่งที่ท่านพ่อว่าไว้ไม่ผิด ว่าท่านฮิโกะน่ะ หนีลงมากับหญิงอื่น ใจเย็นๆก่อนนะเจ้าคะ เดี๋ยวสิเจ้าคะ คุณโอริฮิเมะใจเย็นก่อนดีกว่า เชอะไม่ใจยงไม่ใจเย็นแล้วมัน เจ้าวัวพาข้าไปเดี๋ยวนี้ ขอรับ Let's go เอาไงดีอะโรซาลี่ เธอกับเหมยฮัวตามไปก่อน เดี๋ยวฉันจะติดต่อพวกโนอาให้เอง ติดว่าแบตหมดและ คราวนี้จะติดต่อง่ายๆเลยทีนี้ จริงสิ โทรศัพท์สาธารณะ เฮ้ยรอพวกเราด้วยสิเร่ง speed เต็มที่เลยสิเจ้าวัว นั่นมันพวกยูรินี่ นะ เฮ้ยยูรอไอด้วย เดี๋ยวสิปะโถยถ้ารถคันต่อไปคงมีหวังไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะ ช่วยไม่ได้เดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกันบลึ้นบลึ้น ท่านฮิโกะอยู่ที่นี่งั้นเหรอ จมูกของข้า บอกไว้ขอรับ ซึ่งเป็นศาลาที่ใหญ่โตเสียจริง ใช่เลยเจ้าค่ะ ที่เนี่ยเป็นศาลเจ้าโซซากิน่ะ ถือว่าเป็นศาลเจ้าประจำเมืองเซ ไดเลยนะเจ้าคะ ชาวเซไดจะถ้าขอพร แล้วก็ต้องมาที่นี่แหละเจ้าค่ะ กับผมได้กลิ่นท่านที่โวโกชิมาจากทางนั้นขอรับมัว ท่านฮิโกะเจ้าคือ ดีใจจังที่ไม่มีหญิงอื่นอยู่ข้างกาย นี่ข้าเองโอริฮิเมะ เป็นเจ้าจริงๆด้วย โอริฮิเมะท่านฮิโกะ โอริฮิเมะ ว้าหยุดไม่ได้ท่านฮิโกะในที่สุดก็ถึงตามไม่ทันได้เหนื่อยชะมัดเอาล่ะทีนี้ก็หา พวกยูริจังให้เจอไอ้ว่าจะชนแล้ว แสงนี้อีกแล้วเหรอ คริสโตเฟอร์นายเป็นอะไรไหมอะ พวกเจ้าคือเด็กของคนนั้นงั้นเหรอ หา อย่าบอกนะว่าท่านฮิโกะอยู่ในร่างของคุณคริสโตเฟอร์นะเจ้าคะ อะไรน่ะ ชายเลี้ยงวัวอยู่ในร่างของคุณคริสโตเฟอร์งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าใจจะตรงกันก็เลยจูนติดสิงร่างน่ะ คุณคริสขอให้เราสองคนอธิษฐานให้เจอกันเหรอเจ้าคะอะไอเปล่า แล้วทำไมถึงถูกคุณโกโบชิยืมร่างเหรอเจ้าคะ กันนั่นน่ะสิ นั่นเพราะอาจจะเป็น เราสองคนมีความรู้สึกคล้ายคลึงกันเหรอมั้ง ความรู้สึกเหมือนเป็นห่วงใครสักคน อ่ะคุณคริสดีจังเลยนะเจ้าคะ แต่ว่าเป็นห่วงใครเหรอเจ้าคะ ฮ่าฮ่าอ๋อก็ทุกคนนั่นแหละ มันเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษนี่นะ ว่าแต่ท่านฮิโกะถูกลักพาตัวมาเป็นความจริงงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ว่ามีหญิงอื่นพาสาวมาเที่ยวนะยะ ไม่ใช่นะ ข้าถูกคุบจับมาจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะข้าไม่เคยเห็นหน้ามันชัดๆเลยอะ คนบนสวรรค์นี่ก็ใส่ตาสั้นเหมือนกันนะนะ นั่นนะซิโน แต่เพียงรู้ว่าเสียงมันคุ้นๆ โอ๊ยช่างมันเถอะยังไงก็ได้เจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นสิ ทีนี้ก็คือร่างเพื่อนเรามา ฮะ เรื่องนั้นน่ะ ข้ายังคืนไม่ได้หรอก อ้าว ทำไมล่ะเจ้าคะ